สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับผมมาเป็นชุดประกอบส่งปั๊ม 1,100 วัตต์หรือปั๊มแรงครึ่งนะครับผม ตอนนี้ใช้แผงอยู่ 4 แผงครับผมกำลัง test น้ำอยู่เป็นแผง mono 360 วัตต์พานาโซล่า fuel cell นะครับผม ตอนนี้ก็ทาง อำนาจโซล่าเซลล์ก็มีบริการช่วยติดตั้งนะครับผมก็ถ้าซื้อของซื้อท่อซื้อข้อต่อไว้เราก็จะช่วยทำแบบนี้เลยครับผมเชื่อมโครงให้เบ็ดเสร็จช่วยลงท่อเทปูนให้ด้วยนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้ก็ กำลัง test น้ำอยู่นะครับผมบ่อนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการลงท่อไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำกันใกล้ๆก่อนนะครับผมแล้วผมจะบอกว่าทำไมมันถึงลงไม่ได้ ไปครับผม อันนี้ก็จะเป็น ท่อที่เราหย่อนลงไปดูดน้ำลงมานะครับผมจะเป็นท่อ2 นิ้วแต่ข้างบนนี่ลดเป็นท่อ1 นิ้วนี่ครับผม บ่อนี้ที่ลงไม่ได้ก็สาเหตุหลักๆเลยครับผม ติดหินด้านล่างนะครับผมเนื่องจากใส่ท่อกันทรุด แค่5 เมตรนะครับผมนี่ท่อบาดาลก็ลงได้แค่5 เมตรไอ้ท่อ2 นิ้วนี่ ติดหินด้านล่างนะครับผมตัวปั๊มลงไม่ได้ก็เลยต่อดูดไว้ให้พี่แกได้ใช้งานก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีทางทีมงานรถเจาะอุดรเข้ามาแก้ไขงานตรงนี้ให้นะครับผม ทางเราก็จะประกอบ โครงสร้างนะครับผมขึ้นแผงเทปูนประกอบอินเวอร์เตอร์ไว้ให้นะครับผมไว้ให้เจ้าของแกลงเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพา มาดูอีกทีนึงนะครับผมตอนที่ทางทีมงานของเราได้ช่วยลูกค้าติดตั้งเสร็จ เรียบร้อยแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับผม ตอนนี้ทางทีมงานก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เห็นน้ำไหลตอนนี้ปรับรอบมอเตอร์เหลือ 1,400 รอบนะครับผมปกติ รอบมอเตอร์ทำงาน 3,500 รอบนี่ เราก็ ปรับรอบมอเตอร์ให้เหมาะสมกับน้ำตอนนี้ก่อนเดี๋ยวก็จะทำการหย่อนเพิ่มด้วยนะครับผม ถ้าทีมงานรถเจาะอุดรมาแก้ไขให้แล้วก็หย่อนเพิ่ม อีก 5-6 ท่อนนะครับผมอันนี้จะเป็น โครงสร้างทางทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับผมเนี่ย ช่วยเทปูนให้แบบนี้ครับผมทำโครงให้แบบนี้ขึ้นแผงให้แบบนี้เลยนะครับผม สายไฟนี่ก็ยังเอาไว้ก่อนครับผมสายไฟก็เชือกเอาไว้ก่อนไว้หย่อนเพิ่มนะครับผม นี่ครับผมช่วยติดตั้งแบบนี้เลยภายในอินเวอร์เตอร์ก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เป็นอินเวอร์เตอร์ 1,100 วัตต์นะครับผมแรงครึ่งแล้วก็เบรกเกอร์2ตัว surge กันฟ้า1ตัวแล้วก็ terminal ต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปสอบถามเจ้าของสักหน่อยนึงนะครับผม
ที่นี่เรา
สวัสดีครับผม
ทำฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ เปิดฟาร์มเลี้ยงวัวใหม่ไม่มีปัญหาคือเราไม่มีน้ำใช้นะครับ เราก็เลยทำการติดต่อทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับ เจาะบาดาลเพื่อใช้งานนะครับ ก็ที่นี่ตำบลบ้านน้ำพ่นอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ
ครับผมอันนี้ก็บ่อเจาะจากทีมงาน บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นทีมงานแถวอุดรแต่
ครับ
โซล่าเซลล์นี่มาจากโคราชนะครับผมอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมนี่รับประกัน2
ครับผม ครับ
ปีครับผมมีปัญหาโทรนะครับผม
ครับ
โอเคครับผมก็ใคร
เยี่ยมครับ
เยี่ยมครับผมการทำงาน
ครับผม รับประกัน
โอเค
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับผม
ครับผม
ประกอบส่งช่วยทำอย่างดีแล้วครับผม
ครับผม
โอเคครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ